มันกลับรูปแบบนี้คือข้อสอบเก่า ดูคำตอบสิคะ สิ่งที่หลายคนพลาดก็คือตัว super mesh กระแส loop ที่ไหลตาม super mesh ก็ต้องเป็นบวก ส่วนก็เป็นลบ ใส่มาเป็นแบบนี้สมการที่1นะคะ แล้ว loop ที่1 loop ที่2นับสัมประสิทธิ์ดีๆ บางคนไม่เอา R1 ทิ้งไปอ่ะ ตัดทิ้งไปด้วยนะ R1 ก็ R3 ไม่ใช่ R1 พอมันได้สมการซูเปอร์เรียบร้อยแล้วก็ตัด R3 ทิ้ง แล้วก็วน loop ก็จะเป็น สมการที่2หน้าตาแบบนี้ สมการที่3แก้สมการก็จะได้ออกมา คราวนี้โจทย์จะถามน้อยกว่าที่อาจารย์ถามในตัว exercise โจทย์จะถาม I loop ฉะนั้นเอาคำตอบต่างๆในแต่ละข้อมาใส่ด้วยนะคะ ระวังเรื่องหน่วยทศนิยมอย่างน้อย2ตำแหน่ง กระแสที่ไหลผ่าน R3 ก็มีทั้ง2ตัว เอาตัวที่มากเป็นตัวตั้ง ตัวที่น้อยเป็นตัวลบ เพราะว่าเป็นส่วนทางกัน นะส่วนทางกันแบบนี้ มีไม่ตรงไหมมีคำถามตรงไหนไหม ข้อ4จะคล้ายๆกับข้อ3จำได้เขียนไว้ ต่างกันแค่ตรงลูปสุดท้ายก็คือตรงนี้นะคะ เดินมุมซ้ายล่างเจอบวกให้ใส่บวกก่อน แล้วก็เดินวนมา ระวังผิดเครื่องหมายผิดนิดนึงก็คือหลุดเลย ดูซิดูคำตอบของพวกเรา ได้ไหมลองดูสิ
แต่มีไหมถ้ามีก็ดี ถ้ามีก็ดี
Voltage divider แบ่งซ้ายแบ่งขวา Voltage divider ปีนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อ 6 กระแสไหลขึ้น งั้นคุณทำข้อ 6 ที่มันเป็นกระแสไหลขึ้น ถ้าทำไปไม่ถึง I3 ก็ไม่เป็นไร เอาแค่ I1 I2 ให้ได้นะคะ รวบ ไกลสุดเข้ามา เพราะว่าด้านขวามือเราจะต้องเหลือแค่ก้อนเดียว 10 กับ 10 ก็เหลือแค่ 5K แล้วก็อนุกรม มาขนาน แล้วอนุกรมมันจะสลับกันแบบนี้นะคะ ก็ได้เซตเป็น Rx Ry แล้วแต่เรานะคะ เป็น R1 R2 อะไรก็แล้วแต่ หรือ RA RB ได้ทั้งนั้นเซตขึ้นมาเองได้เลย เงื่อนไขของมันก็คือกระแสที่เราต้องการหาสมมติอยู่ฝั่งซ้ายมือให้เอา R ฝั่งขวาเป็นตัวตั้ง แล้วอย่าลืมคูณกระแสที่เราต้องการแบ่งด้วยนะคะ เขียนสูตรทุกขั้นตอนกรณีที่เราแปลงค่าผิดกดเครื่องคิดเลขผิดจะได้มีคะแนนมาบ้าง อ่ะลองดูซิ ถ้าในแต่ละข้อเราทำไม่พอเราก็เขียนไว้ด้านบนด้านซ้ายด้านขวาด้านล่างได้ หรือว่าจะเขียนตรงด้านอีกแผ่นหนึ่งเขียนบอกอาจารย์นิดนึงนะคะ ข้อนี้ใช้เวลาไม่นานแต่แค่เราจะต้องจำจุดให้ได้ว่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวา รวมกันเป็นก้อนได้ R เท่าไหร่ ตรงไหม Superposition ของปีนี้จะเป็นสองตัว ก็ดูเลขคู่ ข้อ8ถ้าเราโฟกัสไปที่กระแส ตัวแรงดันก็จะลัดวงจร ถ้าเราโฟกัสไปที่ตัวแรงดัน ตัวกระแสก็จะตัดออกทั้งเส้น ดูดีๆด้วยนะคะ ห้ามทำวนลูปโดยที่มีแหล่งจ่าย2ตัวอยู่พร้อมกันนะสูตรทันทีนะนั่นคือ mesh นะคะ superposition คือคิดทีละแหล่งจ่าย เวลาเราคิดลูกที่1สมมติโจทย์ถามว่า IA ที่ตก ที่ไหลผ่านตรง R ลูกที่1ได้ก็ให้ใส่เป็น IA แดด แดนด้านล่างจะบอกเราอยู่แล้ว ลูกที่2ถ้าได้ก็คือเป็น IA แดดหรือ IA 2นะคะแล้วค่อยมารวมกัน ถ้าเป็นคิด ตามกับโจทย์มันจะออกมาเป็นบวกไปข้อย่อย เราลองดูซิตรงไหมตรงกับคำตอบ ถามว่าให้ไกด์เพิ่มข้อ1ข้อ2ยังจะต้องฝึกทำ
ดูความจริง
ข้อ2 ก็จะออกไปคล้ายข้อ1ข้อ2ปรับนิดนึง
เป็นคำถามเพื่อน
ข้อ อันนี้อะไร superposition ลองทำข้อ8เมื่อกี้ ข้ออะไรเนี่ยคือ current divider ก็ลองทำข้อ6ลองทำข้อ6 6 8 3 4ต้องฝึกทำค่ะ1 2 3 4ฝึกทำแล้วก็6กับ8ข้อ5แบบนี้ไม่ออกอันนี้คือข้อสอบของปีที่แล้ว จะออกคล้ายๆนี้ก็ จะสลับ พวกตัว R นิดหน่อยแล้วก็ตัว K จาก อยากให้พิมพ์ตรงไหนเพิ่มคะหัวข้อนี้ ผมจะส่งให้เราดู
ซุปเปอร์
ขอตีนไก่ ขอตีนไก่ ขอตีนไก่
เราเห็นตีนไก่อะซุปเปอร์นะ
อืม
แต่ถ้าเห็นตีนไก่ก็อร่อยดี กินได้กินเหล้า
แต่เพื่อนมีเองเพื่อน
เดือนหนึ่ง กูขอส่งกันนะ อันนี้เล็กไหม
เออไม่ต้องเล็กนะเพราะตัดไปสองช่อง
จะส่งไฟล์เข้าไปในไลน์แล้วลองดูซิ ฝึกตาม1 2 3 4 6 8
หนึ่งสองสาม หกแปดหกแปด หกช่อง
หนึ่งสองสามสี่หกแปดขอวงไว้ก่อน
1 2อะออกคล้ายๆ3 4ก็จะ กลับรูปนิดหน่อย
เนี่ย
เอาใหม่ก่อน
6จะออกกระแสไหลขึ้นแบบ8ก็คือจะเป็นแหล่งจ่ายแค่2ตัว ดูตรงนี้นิดนึงข้อ8มีบาง section เขามาถามกัน ข้อ8เวลาเราทำได้วงจรด้านซ้ายมือ R3 ตัวเนี้ยอย่าเอามาอนุกรมหรือขนานกันเด็ดขาดนะ อันนี้มันไม่ได้เป็นขนานไม่ได้เป็นอนุกรมมันเป็นผสมที่ถ้าเราจะต้องแปลงก็คือจะต้องใช้พวกเดลต้าแปลงเป็น Y ให้เราวนลูปเพราะบาง section เนี่ย เอา R1 กับ R2 มาขนานกัน หรือเอาอนุกรมกันแล้วก็มาขนานกับ R5 ไม่ใช่นะวนลูปแบบนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวในข้อสอบก็จะมีความคล้ายแบบนี้ ให้ใช้วนลูป จะได้ไม่ต้องผิด เห็นมีหลายคนเลยยุบให้เหลือแค่วงเดียว มาลองดูซิที่อาจารย์เฉลยแล้วก็ลองดูแบบที่เราทำแล้วลองถาม
I อ่ะมันช็อต ช็อตเข้ารวมกัน แต่ว่าถ้า V อ่ะให้ตัดกระแสคนออก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น งงไหม
ETC ช่วยครับ คือนี่แหละ
ลองดู คิดว่าช่วยนะช่วยมากเลย
เข้าใจว่า ตอนนี้พูดว่าใช้การทำ
จะอิ่มจังเลย ไม่ใช่มันได้ด้วย